ตอนนี้เดินอยู่ที่กุดน้ำกินนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ได้ยินเสียงนก นกเอี้ยงนะครับ เกาะตามต้นไม้ สถานที่ออกกำลังกายนะครับ กุดน้ำกินครับ มาเดินออกกำลังกายครับ สวนสาธารณะกุดน้ำกินนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของเมืองกาฬสินธุ์นะครับ